สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Caterpillar 320E 320E ซีรีส์ 2 หรือว่าขีด 2 พี่น้อง จะไล่น้ำออกครับนะ ฝนตก ตีไปเลยครับ 21 ตัน ไม่ค่อยจะเจอครับนะ <laughs> หาดูยากพี่น้อง โอ้ ใบแท็กไม่ใหญ่นะ เครื่องยนต์ 6 สูบครับ Cat C 6.6 Made in Japan ใส่ธงหัวกะโหลกไฟครับ <laughs> อะไรน้ำหน่อย ดูบั้นท้ายนะน้อง หล่อมากครับ บั้นท้ายใหญ่ ทรงใหญ่ นี่เหมาะสำหรับงานเหมืองครับ Cat C 6.6 6 สูบนะครับ 153 พลังม้า เอา ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเลย ฝนจะตกแล้วพี่น้อง เอา ดูบั้นท้ายใหญ่ บุ้งกี๋เล็กครับนะ แต่ว่าเล่นหิน <laughs> จะเรียงหินนี่ครับนะ อันนี้เล่น ถือว่าเล่นโคลนหน่อย โอ้ สีนี่ เครื่องยนต์นี่ ทรงใหญ่ครับนะ 21 ตัน Caterpillar 320E ซีรีส์ 2 ติดหลอดไฟ LED มาเลย อ๋อ ค่อยๆ เรียงครับนี่ น้ำ เดี๋ยวไล่น้ำออกก่อน น่าจะแกะเก่านอกมาครับ แท็กประมาณสัก 60 ครับนะ 60 เซนติเมตร โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 Made in Japan เอ้า ผมจะไปยังไงแล้วนะ ฮึบ <laughs> ไปแล้ว ดีข้างล่างแข็งครับ กล้องหลังพี่น้อง นะมีกล้องหลังด้วย บักเอฟครับ ทรงเขาจะใหญ่ดีนะ ส่องไกลพี่น้องได้ดูเลย น่าจะ Made in Japan ก็ผลิตที่ญี่ปุ่นพี่น้อง แล้วก็นี่น่าจะการนอกมา เครื่องยนต์6สูบ C6.6 เดี๋ยวผมจะกระโดดไปไงครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไปหารองเท้าบูทมาก่อน แต่จะเดินไปครับหน้าฝน ผมชอบทรงเขานะพี่น้อง ดูบั้นท้ายเขานะ ใหญ่มากครับ โอ้ใหญ่กว่าเน็กเจนอีกนะ ฮึบ อ๋อ นี่ครับ แต่ว่าแท็กสั้นก็เหมาะสำหรับเดินบนหินครับ E 320E-2 กระบอกนำครับ บุงกีไม่ใหญ่อยู่ประมาณ 0.70 ครับนะ เนี่ยเสียงกระหึ่มเหมือนกัน ก็ทรงแปลกดีครับ ดูบันท้าย บักเอฟครับ แต่ถ้าปัจจุบันถ้าแคทเทอร์พิล่าก็จะเป็นพวก Next Gen นะครับ 320 Next Gen 323 Next Gen 323 GX 320 GX D2 320 D2 นี่รูปหล่อครับ นี่ 320E ดูกันใกล้ๆเลย เผลอไม่ได้ครับพายุเข้า ฝนจะมาแล้ว เรียงหินก็จะ เดินบนหินครับแท็กสั้น โอ้ตัวหนังสือญี่ปุ่นอยู่เลย ถือว่าในเมืองไทยมีไม่กี่คันครับรุ่นนี้ แต่ว่า สีดำตัดด้วยขาวแล้วก็เหลืองครับ Caterpillar จริงๆก็ Cat นี่ โอ้ ถ้าพูดถึงดับโลกก็ยังเป็นที่หนึ่งครับนะ เครื่องจักรหนัก เราจะเป็นรถขุด บูลโดเซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์เกรดเดอร์ เครื่องจักรหนักรถบดถนนหนทางมีหมดครับ เราจะเป็นรถขุดบุงกีเสยครับโซเวล อ๋อ ไล่ดินครับไล่ดินมา ปึ๊บโอ้ ผมเดินถอยหลังต้องระวังด้วยน้อง โอ้ เลนเต็มเลย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck Caterpillar 320E Series 2 หรือว่าขีด2นะครับเอาให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ ไล่ระดับมาครับ ดูไกลๆนึกว่า รถยังใหญ่นะพี่น้อง ทรงนี่บึกเลย ถ้าเปิดไปน่าจะโล่งดีครับ ระบบระบายความร้อนดี คือเวลาซ่อมบำรุงนะครับนานๆไป มันจะโล่งครับนะ เปิดเครื่องไปนี่โล่งครับนะ
ดีครับพี่
สวัสดีครับท่าน
ครับ
เอา ยังไงไอ้บูมยาวล่ะ
ผมยาวอยู่นู่นงานไม่มีผู้รับเหมาทำไม่ทัน
โอ้ เลยหยุดเลยอ๋อ
เขาให้ยังไงทำ YouTube เนี่ย
โอ้ <laughs> อ่ะดิ้นให้ดูครับ ไปแล้ว
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอ้ ครับครับขอบคุณครับ ผู้รับเหมาครับนะ ตามสบายเลยว่างานน้อยช่วงนี้อ๋อ ชมไปบ่นไปกับชาติ เจริญทรัพย์นะครับ Caterpillar 320E Series 2 หรือว่าขีด 2 Made in Japan บั้นท้ายใหญ่ เอา ไปฝั่งนู้นนะครับ หลบไปแล้ว ที่กองทรายตรงนี้จะทำที่ปั่นจักรยานแล้วก็ทิวทัศน์วิวสวย หลายช็อตอยู่ครับนะ เอา เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ